ที่ห้องประชุมป่าสัก ศาลากลางจังหวัดสระบุรี นายสมภพ สมิตะสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมคณะกรรมการนโยบายป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติ ผ่านระบบ video conference ซึ่งมีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในการประชุม เพื่อพิจารณาแผนบูรณาการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลและช่วงวันหยุด สำหรับจังหวัดสระบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดได้ขอให้มีการบูรณาการตามแนวทางที่สั่งการ สิ่งที่ห่วงคือการเกิดอุบัติเหตุหมู่ เนื่องจากเป็นจุดศูนย์รวมก่อนที่จะไปสู่ภาคอีสานและภาคเหนือ ขอให้ทุกอำเภอและทุกตำบลเข้มงวดกวดขัน ในเรื่องการป้องกันแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนน รณรงค์สวมหมวกนิรภัย และการปฏิบัติตามกฎจราจรในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึง ภายใต้การรณรงค์ชีวิตใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัย ไร้อุบัติเหตุ ด้านขนส่งจังหวัดสระบุรีแจ้งว่าในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเริ่มใช้มาตรการตัดแต้มกับผู้ขับขี่ตามพรบขนส่งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยเฉพาะรถที่ควบคุมให้ติดตั้ง จี พี เอส ส่วนรถที่ไม่ได้อยู่ในการควบคุมให้ติดตั้ง จี พี เอส จะมีการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการ หรือหากประชาชนพบเห็นขับด้วยความเร็วเกินกฎหมายกำหนด วิ่งขวาตลอด รถบรรทุกไม่คลุมผ้าใบ ขอให้ถ่ายภาพหรือคลิปวิดีโอที่เห็นป้ายทะเบียน ส่งไปให้สำนักงานขนส่งจังหวัดสระบุรี และหากประสงค์จะรับค่าแจ้งนำจับให้ระบุด้วย ซึ่งหลังจากการทำการปรับแล้ว ผู้แจ้งจะรับค่าแจ้งตามอัตราที่กำหนด จึงขอความร่วมมือประชาชนช่วยกันตรวจสอบอีกทางหนึ่งด้วย